เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา หลังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งครั้งที่ 1 ปรากฏว่ามีว่าที่สสที่ประกาศผลรับรอง 329 คน ขณะที่มี 71 เขตที่มีเรื่องร้องคัดค้าน โดยในส่วนของกรุงเทพมหานคร มีเพียงเขตเดียวที่ยังไม่รับรอง ได้แก่เขตที่ 28 คือนางสาวรักชนกศรีนอกจากพรรคก้าวไกล ทางนางสาวรักชนกให้สัมภาษณ์ว่ายังงงๆ เพราะไม่รู้ว่าร้องเรียนเรื่องอะไร จึงต้องปรึกษากับพรรคก้าวไกลก่อนว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ทั้งนี้ตนก็ไม่มีปัญหาพร้อมชี้แจงทุกประเด็นอยู่แล้ว ต่อมามีการตั้งคำถามว่าผู้ร้องเรียนนางสาวรักชนก อาจเป็นนายวันอยู่บำรุง อดีตสสเจ้าของพื้นที่จากพรรคเพื่อไทยที่แพ้ให้กับนางสาวรักชนก ในการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่ทำให้ในเวลาต่อมานายวันอยู่บำรุงได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า ผมไม่ได้ร้องเรียนใครนะ อย่ามากล่าวหากัน ก่อนชี้แจงในคอมเมนต์อีกว่ามีผู้สมัครอีก2คนติดป้ายหาเสียงเกินจำนวนที่กกต.กำหนด ผมมีหลักฐานครบถ้วนอยู่ในมือ ซึ่งมีโทษอาญาทั้งจำทั้งปรับ ผมยังไม่ร้องเรียนเลยครับ